สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ดวงปีพ.ศ. 2564 ของคนปีระกามีดังต่อไปนี้ เมื่อย่างเข้าสู่ปี 2564 อาจทำให้คนปีระกาทั้งหลายมีความรู้สึกว่าไม่มีความเคลื่อนไหวเกิดขึ้นในปีนี้ แต่จะอย่างไรก็ตาม ขอให้ท่านเชื่อในความสามารถของตนเอง จงมีศรัทธาในตัวเอง และไม่ยอมแพ้เอาง่ายๆ โชคลาภของคนปีไก่ในปี 2564 นี้ ก็จะกลับฟื้นคืนดีขึ้น ที่เกิดจากความพยายามและความอุตสาหะของคนปีระกานั่นเอง ทั้งไก่ทอง ไก่ไม้ ไก่ดิน หรือไก่น้ำ ต่างก็มีความสามารถที่จะเอาชนะอุปสรรคต่างๆได้ และจะมีความสมหวังเกิดขึ้นจากการคิดบวกของท่านเอง อาชีพการงานในปี 2564 ในปี 2564 สำหรับคนทำงาน ท่านควรมีความอดทน ยอมรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่างกันในที่ทำงานของท่าน และนอกจากนี้ ท่านจะต้องกำหนดและต้องลำดับความสำคัญให้กับงานที่ท่านกำลังทำอยู่ เพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพในการทำงานให้ดีขึ้น และเมื่อท่านได้พบวิธีแก้ไขปัญหาต่างๆให้ลงตัวได้แล้ว ท่านก็จะมีเวลาเหลือพอที่จะฝึกอบรมเพิ่มเติมเกี่ยวกับงานของตัวเอง ให้มีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้นไปอีก การเงินในปี 2564 คำพยากรณ์โชคชะตาทางด้านการเงินของคนปีไก่ในปี 2564 นี้ แสดงออกมาว่า โชคทางด้านความมั่นคงทางการเงินของท่านอยู่ในภาวะปกติ ไม่ได้ก็ไม่เสีย และถ้าหากท่านต้องการที่จะเพิ่มรายได้ให้มากขึ้น ก็ให้ท่านหาวิธีที่ปลอดภัยที่สุดในการหาเงิน คือการทำในสิ่งที่ท่านมีความชำนาญอยู่แล้ว หรืองานที่ได้รับผลตอบแทนน้อยแต่ได้แน่นอน และยังเป็นปีที่ท่านไม่ควรคาดหวังมากจนเกินไปจากการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง หรืองานเสริมที่อาจจะเป็นงานที่เลื่อนลอย ความรักในปี 2564 ในปี 2564 นี้ คนปีระกาที่ยังโสดจะมีข่าวดีว่า ท่านมีแนวโน้มที่จะพบกับคู่ชีวิตที่มีความเข้าใจกันดี มีความเป็นไปได้สูงมากที่ท่านจะได้พบกับคนที่ถูกใจ เป็นคนที่ใช่สำหรับท่าน ส่วนคนปีระกาที่แต่งงานแล้ว ก็ยังมีความสุขดี เป็นสามีภรรยาที่ดีต่อกัน แสดงความเห็นอกเห็นใจกัน และซื่อตรงต่อกันอยู่ตลอดเวลา การศึกษาในปี 2564 คนปีไก่ที่อยู่ในวัยเรียนเป็นปีที่เต็มไปด้วยการศึกษาที่ท่านทุ่มเทเวลาให้กับการเรียนมากที่สุด และโชคดีของท่านก็ได้มาจากความภาคเพียรพยายามอย่างเต็มที่ของตัวเอง ท่านจึงได้ผลลัพธ์ออกมาดีในปีนี้ คนปีไก่ที่ยังอยู่ในวัยรุ่นจะมีความสำเร็จในแบบของตัวเอง ส่วนคนที่มีอายุมากกว่า ท่านอาจไม่แน่ใจว่าจะเรียนต่อในระดับปริญญาโทหรือปริญญาเอกดีอยู่นั้น ก็ขอให้ท่านรับฟังคำแนะนำจากผู้มีประสบการณ์ จะสามารถช่วยท่านได้แน่นอน สุขภาพในปี 2564 ถึงแม้ว่าปีนี้จะมีความเครียดอยู่บ้างกับคนปีระกา แต่ก็มีไม่มากจนทำให้ท่านเกิดความทุกข์แต่อย่างใด ตราบใดที่สุขภาพจิตของท่านยังดีอยู่ บางคนอาจมีความเครียดติดต่อกันเป็นเวลานาน แต่ท่านก็มีทางแก้ไขได้ด้วยการทำงานอดิเรกเพื่อบรรเทาความวิตกกังวล หรือคลายความเครียดทางใจลงไปได้บ้าง ก็จะเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับปีพ.ศ. 2564 นี้ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคนปีระกาได้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ หากท่านเป็นคนคิดดีทำดี มีความขยันอดทน หนักเอาเบาสู้ ท่านก็ย่อมจะสามารถก้าวผ่านอุปสรรคของปีพ.ศ. 2564 นี้ไปได้อย่างแน่นอนครับ พวกเราทีมงานทุกคนจะคอยเป็นกำลังใจให้ท่านอยู่เสมอ ด้วยความปรารถนาดีจากทีมงานของเราทุกคน และขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม